ป้าค่ะนะคะทริปนะคะจบนะคะ แต่รูปยังไม่จบนะคะ ติดตามกันใน Facebook จ้านะคะ บอกเลยว่าทริปนี้ทำบุญจัดเต็มมากๆค่ะนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพาหาทำนะคะ ณิชาหาทำเนาะก็ landing นะคะ ลงสนามบินดอนเมืองเรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้ก็รับกระเป๋านะคะ ตอนแรกบอกเลยว่าเอ้ยจะนั่งรถกลับคอนโดอะไรอย่างนี้นะคะ ปรากฏว่าพอดีนะคะ เดินมาเห็นบอกว่ามีรถไฟฟ้าสายสีแดงเปิดเราเฮ้ย จังหวะนี้ต้อง challenge ตัวเองซะหน่อยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จัดเลยจ้ะนะคะ ก็เดินตามทางมาเลยนะคะ ตามที่ป้ายเขาบอกเลยนะคะ ก็แอบหนักนิดนึงกระเป๋าตัวเองอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าตัวเองตัวเล็กหรือว่ากระเป๋าตัวเองใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ ก็นี่จ้านะคะ ก็เดินทางมานะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางนะคะ ก็เดินไปเลยค่ะ มีคนเดินเยอะมากๆนะคะ เป็นครั้งแรกเนาะที่แบบได้ใช้แบบจริงๆจังๆนะคะที่ทางเชื่อมต่อเปิดปิดนะคะ แล้วก็สงสัยตรงไหนนะคะ อันนี้คือจะเดินทางจากที่นี่กลับคอนโดนะคะว่าคอนโดณิชาก็คือติดอยู่สถานีบางจากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ BTS สถานีบางจากนะคะ แต่การเดินทางมันจะต้องประมาณต่อประมาณสักต่อสองต่อเนี่ยแหละค่ะ คือจากสถานีดอนเมืองนะคะ ก็ไปลงสถานีบางซื่อบางซื่อเสร็จ ก็ไปลงสุขุมวิทนะคะ แล้วก็ต่อ BTS นะคะ กลับมาที่คอนโดนะคะอันนี้ก็สถานีบางจากแล้วจ้า แอบเหนื่อยนิดนึงค่ะกระเป๋าแต่มีคนช่วยยกอยู่ขอบคุณนะคะ และเราก็ถึงคอนโด EP หน้าจะหาทำอะไรติดตามนะจ๊ะ